สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ ก็มาเจอกับครูอุ้มเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยกับห้องเรียนออนไลน์กันนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป.4 นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีการเรียกว่าไม่เป็นการให้นักเรียนพักผ่อนนะคะ ทบทวนบทเรียนแล้วก็เคลียร์งานที่ยังค้างไว้ แล้วก็มีการนำสมุดมาส่งให้กับคุณครูแต่ละวิชากันแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ดูตรวจงานของนักเรียนชั้นป.4 แล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็ทำงานมากันครบนะคะ แล้วก็มีบางคนนะคะที่อาจจะยังขาดงานของบางวันไป คุณครูก็ได้มีการ short note ไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ ว่านักเรียนขาดหน้าไหนบ้างก็ให้นักเรียนนะคะ ไล่งานดูแล้วก็ทำย้อนหลังส่งมานะคะ นักเรียนก็เขียนวันที่มาแบบว่าย้อนหลังนะคะ ว่าของวันที่เท่าไหร่นะคะ หรือไม่ก็เขียนว่าย้อนหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาเช็คให้นะคะ ว่างานของนักเรียนเป็นของวันไหน สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป.4 คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของประโยคและส่วนประกอบของประโยคนั่นเอง นักเรียนเคยได้ยินไหมคะว่าประโยคเป็นยังไง เราเคยรู้จักมาก่อนหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารู้จักว่าประโยคคืออะไร แล้วในส่วนประกอบของประโยคมันเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับความหมายของประโยคก็คือ คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงกันแล้วได้ใจความที่สามารถสื่อสารความหมายได้ทำให้รู้ว่าใคร สิ่งใดกำลังทำอาการใดอยู่นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นส่วนความหมายของประโยคนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักกันแล้วนะคะว่าประโยคคืออะไร เมื่อเรียนได้รู้แล้วนะคะว่าประโยคคืออะไร ทีนี้เราก็มาดูกันว่าส่วนประกอบของประโยคนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างสำหรับส่วนประกอบของประโยคนะคะ นักเรียนก็จะประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน นั่นก็คือ ในส่วนของภาคประธานและในส่วนของภาคแสดงนั่นเอง ประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ ๆ นะคะ นักเรียนคุณครูย้ำอีกครั้ง2ส่วนใหญ่ ๆ ก็คือ ภาคประธานและภาคแสดง ทีนี้ในภาคประธานก็จะแบ่งย่อยได้อีกนะคะ ก็จะมีในส่วนของผู้แสดงอาการหรือว่าประธานนั่นเอง และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนขยายประธานที่คุณครูทำให้เห็นเป็นแผ่นผังให้นะคะ ในส่วนของภาคแสดงก็สามารถแบ่งย่อยได้อีก 4 แบบ 4 ประเภทนะคะ ก็จะมีในส่วนของกริยากรรม แล้วก็ส่วนขยายกรรม แล้วก็ส่วนขยายกริยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าส่วนประกอบของประโยคจะแยกยังไง ว่าส่วนไหนเป็นประธาน ส่วนไหนเป็นคำกริยานะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าคำไหนในประโยคเป็นภาคประธานคำไหนประโยคเป็นภาคแสดงเป็นคำเป็นกริยานะคะ เราก็ต้องมารู้จักก่อนว่าภาคประธานหรือว่าภาคแสดงเนี่ยเป็นยังไงสำหรับภาคประธานนะคะก็คือส่วนที่ผู้กระทำหรือแสดงอาการซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ ก็จะแบ่งเป็นประธานแล้วก็ส่วนขยายของประธานนั่นเอง ต่อมาเราก็มาดูในภาคแสดง ภาคแสดงก็คือส่วนที่แสดงอาการหรือว่าความเป็นไปของประธานนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบ่งเป็นคำแบ่งเป็นกริยา หรือว่าอาการที่ประธานได้แสดงนะคะ กรรมหรือสิ่งที่ภาคประธานได้กระทำนะคะ ว่ากระทำกับอะไรนะคะ ส่วนขยายกรรมแล้วก็ส่วนขยายกริยานั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยว่า เราจะดูว่าคำไหนเป็นกรรมคำไหนเป็นประธานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับประโยคนะคะ เด็กๆก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะนักเรียน หนึ่งก็คือเป็นประโยค2ส่วนและก็เป็น2ก็คือเป็นประโยค3ส่วนค่ะ ประโยค2ส่วนจะเป็นยังไง ประโยค3ส่วนจะเป็นยังไง มันจะมีความแตกต่างกันค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับประโยค2ส่วนนะคะ ก็คือประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยานะคะนักเรียน ซึ่งอาจจะมีในส่วนของการขยายของแต่ละส่วนอาจจะเป็นขยายประธานหรือขยายกริยานะคะ แต่ในที่นี้จะไม่มีกรรมนะคะนักเรียน มีแค่2ส่วนก็คือส่วนของประธานและส่วนของกริยา อาจจะมีการขยายประธานหรือขยายกริยา แต่สิ่งที่ไม่มีเลยก็คือกรรมหรือว่าสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเองนะคะ จะไม่มีในประโยค2ส่วนค่ะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างประโยคที่คุณครูยกมานะคะ ในตารางนะคะ ประโยคแรกก็คือ ดวงอาทิตย์ทอแสง ดวงอาทิตย์ทอแสงนะคะก็จะมี2ส่วนก็คือในส่วนของภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ซึ่งภาคประธานก็จะแบ่งย่อยเป็นประธานกับส่วนขยายประธาน และภาคแสดงก็คือกริยาและส่วนขยายกริยานะคะประโยคบอกว่า ดวงอาทิตย์ทอแสง ดวงอาทิตย์เป็นอะไรคะนักเรียน เป็นประธานนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่กระทำนะคะ ในประโยคกระทำอย่างไร กริยาก็คือคำว่าทอแสงนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้จะไม่มีส่วนขยายประธานและไม่มีส่วนขยายกริยา ทีนี้เรามาดูประโยคต่อไปนะคะ ดวงอาทิตย์ยามเย็น ทอแสงมน ดวงอาทิตย์ยามเย็น ทอแสงมนนักเรียนก็จะเห็นว่าประโยคมีความคล้ายกันแต่ประโยคที่2เนี่ยนะคะจะมีความยาวกว่า ทีนี้เราก็มาแยกดูว่าคำไหนมีทำหน้าที่อะไรบ้าง คำว่าดวงอาทิตย์ยามเย็นนะคะ ก็จะเป็นส่วนของประธานนั่นเอง และทีนี้คำว่าดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคค่ะ และก็คำว่ายามเย็นนะคะ ก็จะมาขยายประธานว่าเป็นดวงอาทิตย์ตอนเย็นยามเย็นนั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของภาคแสดง ทอแสงมนคำว่าทอแสงก็จะเป็นคำกริยาในประโยคนี้ ส่วนคำว่ามนก็จะเป็นในส่วนของการขยายกริยาคือคำว่ามนทอยังไงทอแสงมนขยายให้เห็นชัดเจนขึ้นว่ากริยานี้ทอแสงมนนี่ก็จะเป็นในลักษณะของประโยคสองส่วนนั่นก็คือมีแค่ประธานและมีแค่กริยานะคะนักเรียน ซึ่งบางประโยคก็จะมีการขยายของกริยาหรือประธานขึ้นมา นักเรียนต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ ว่าเป็นคำที่มาขยายประธานคำที่มาขยายกริยา หรือว่าเป็นกรรม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในแบบต่อไปนั่นก็คือประโยค3ส่วนกันค่ะว่าเป็นยังไง ต่อมาเรามาดูในส่วนของประโยค3ส่วนนะคะ ประโยค3ส่วนก็จะประกอบด้วยมีประธาน กริยา และกรรมเพิ่มขึ้นมานะคะ3ส่วนจะเพิ่มกรรมขึ้นมานะคะ แล้วก็อาจจะมีส่วนขยายไม่ว่าจะเป็นขยายประธาน ขยายกริยา หรือว่าขยายกรรมอยู่ในประโยคนะคะ แต่3ส่วนส่วนที่เพิ่มมาในส่วนที่3ก็คือในส่วนของกรรมนั่นเองนะคะ ถ้าประโยค2ส่วนจะมีแค่ประธานกับกริยา แต่ประโยค3ส่วนก็จะมีประธานกริยากรรม กรรมบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไร กรรมก็คือส่วนเป็นส่วนที่ถูกกระทำนั่นเอง ใครกระทำกระทำก็คือประธานกระทำกระทำอย่างไรก็ดูตรงกริยานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือ นักเรียนทำข้อสอบคุณครูก็จะแสดงตารางให้เห็นถึงส่วนของประโยคสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ซึ่งในภาคประธานก็จะมีในส่วนของประธานและขยายประธาน ในภาคแสดงจะมีทั้งหมดด้วยกัน4ช่องก็คือมีช่องกริยา กรรม ส่วนขยายกรรม แล้วก็ส่วนขยายกริยา ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าประโยคเนี่ยเราจะแยกคำว่าทำหน้าที่อะไรบ้างมาดูกันคำว่านักเรียนทำข้อสอบคำว่านักเรียนแน่นอนค่ะนักเรียนต้องเป็นประธานในประโยคเท่านั้นนะคะ ในประโยคนี้มีส่วนขยายประธานหรือเปล่าไม่มีนะคะนักเรียนก็จะมาในส่วนของคำกริยาเลยนั่นก็คือคำว่าทำทำอะไร ทำอะไร ข้อสอบ ข้อสอบก็จะเป็นในส่วนของกรรมที่ถูกประธานกระทำนะคะ ว่ากำลังถูกทำอยู่ นี่ก็คือประโยคสามส่วนที่ไม่มีอะไรมาขยายส่วนใดเลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของนักเรียนทุกคนทำข้อสอบภาษาไทยอย่างตั้งใจ คำว่านักเรียนก็จะเป็นประธานในประโยค ทีนี้ประธานก็จะมีส่วนขยายนั่นก็คือคำว่าทุกคนมาขยายให้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็คำกริยาคือคำว่าทำ ทำอะไร ทำข้อสอบ กรรมในประโยคนี้ก็คือคำว่าข้อสอบ แล้วก็มีส่วนขยายกรรมนั่นก็คือข้อสอบภาษาไทย ข้อสอบภาษาไทย คำว่าภาษาไทย ก็จะมาขยายคำว่าข้อสอบ และมีคำว่าอย่างตั้งใจที่มาขยายคำว่าทำ นักเรียนก็จะได้เห็นนะคะว่าประโยคสามส่วนก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของประธาน กริยา และกรรม อาจจะมีส่วนขยายในหน้าที่ต่างๆนะคะ อันนี้แล้วแต่เราต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ นักเรียนชั้น ป.4 และจบไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนของเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะ นักเรียน สำหรับนักเรียนชั้น ป.4 เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบนะคะ คุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้โจทย์ไปในไลน์ห้องเรียนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาดูประโยคที่คุณครูให้ไปว่าเป็นประโยคสองส่วนหรือว่าประโยคสามส่วนนะคะ ทีนี้สมุดก็ยังคงอยู่ที่คุณครูอยู่ใช่ไหมคะสำหรับนักเรียนที่เอามาส่งในวันพฤหัสที่ผ่านมา ให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดเล่มใหม่ หรือไม่ก็ทำในกระดาษไว้ก่อน แล้วเมื่อนักเรียนได้สมุดจากคุณครูแล้วในวันที่ 9 สิงหานี้ นักเรียนก็เอากลับไปลอกลงในสมุดนะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ นักเรียนจะทำลงในสมุดเล่มใหม่ หรือว่าทำลงในกระดาษไว้ก่อน แล้วค่อยมาลอกใส่ในสมุดเล่มเดิมนะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็จะหยวนๆกัน ไม่ตึงเครียดมากในการสมุดนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย แค่ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานที่คุณครูสั่งส่งมาเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียน หรือว่าเพื่อเป็นการเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนเมื่อเราได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ